จริงๆต้องบอกเลยว่างานวิจัยเกี่ยวกับเบอร์รี่เนี่ยมีการเสริมภูมิอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มีงานวิจัยออกมาเยอะมากนะครับไม่แต่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องปฏิบัติการนะที่เขาพิสูจน์เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดจากผลไม้นี้ต้านไวรัสได้ไหมต้านด้วยกระบวนการแบบไหน
อืม เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้มากๆค่ะ
ใช่ครับผมนะครับซึ่งก็มีงานวิจัยว่าผลมากิเบอรี่เองเนี่ยในห้องปฏิบัติการเขาสามารถที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสได้แต่ว่าเบอร์รี่อื่นๆเนี่ยเขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับอย่างเช่น chokeberry นะครับตัวนี้เขาก็มีงานวิจัยในห้องปฏิบัติการว่าช่วยจับไวรัสได้ป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าไปสู่เซลล์
ค่ะ อืม
นะฮะเมื่อกี้นี่คือไม่ให้ไวรัสมันเจริญเติบโตเนาะอันนี้ป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์นะฮะแครนเบอรี่ยับยั้งไม่ให้ไวรัสไปเกาะติดกับผนังเซลล์
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อ่าคนมันคนละเขาเรียกอะไร
นะ คนละกระบวนการกลไกที่ไวรัสจะเข้าไปทำลายร่างกายนะทำลายเซลล์นะเมล็ดองุ่นแดงเสริมภูมิต้านทานในร่างกายช่วยในการกำจัดไวรัส
คนละกระบวนการ ค่ะ ค่ะ อื
ก็เลยมีการเอาสูตรต่างๆเนี่ยมาผสมกันนะเบอร์รี่ต่างๆเอามาผสมกันจนได้สัดส่วนที่ลงตัวเป็นงานวิจัยที่เอาเซลล์นะครับมาเลี้ยงในห้องปฏิบัติการเสร็จปุ๊บเอาส่วนผสมของมากิเบอร์รี่นะเอ่อเบอร์รี่ต่างๆที่เป็นพวก
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
superfruit ต่างๆเนี่ยรวมสิบสองชนิดนะครับซึ่งในนั้นจะมีสารดีๆหรือ
ค่ะ ค่ะ
delphinidin อยู่ด้วยนะครับเอาไปให้เซลล์เนี่ย
ค่ะ
ได้รับสารอาหาร
ค่ะ
เลี้ยงไว้
ค่ะ
แล้วก็ดูว่ามันมีการตอบสนองแบบไหนนะเซลล์มีการสร้างสารภูมิต้านทานยังไงบ้าง
ค่ะ
ปรากฏว่านะ เซลล์เนี่ยสามารถจะตอบสนองในระดับยีนเลยนะครับ
อืม
สร้างสารเสริมภูมิต้านทานนะที่ชื่อว่า interleukin วัน beta นะเพิ่มขึ้นมาถึง สิบเอ็ดจุดเก้า เท่า
โอ้โห
เพิ่มมาแล้วดียังไง สิบเอ็ดจุดเก้า เท่าสิบเอ็ดจุดเก้า
ค่ะ
เท่าที่เพิ่มขึ้นมาดียังไง มันเป็นสารที่ช่วยเพิ่มการสร้างสารที่มันเสริมภูมิต้านทานในการต่อต้านไวรัสและแบคทีเรีย
อืม
ต้านทานแค่ไวรัสแบคทีเรียยังไม่พอนะฮะ
ค่ะ
มันไปกระตุ้นสารอีกตัวหนึ่งให้เกิดมีการสร้างมากขึ้นก็คือ
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ ซี แอล สิบสอง นะเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ระบบภูมิต้านทานโดยรวมของเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับเพิ่มถึง
ค่ะ
สิบสามจุดสี่ เท่า